ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคนชอบเล่นทอมแอนเจอรี่เชนนั่นเองนะวันนี้เราจะมาเล่นตัวละครตัวหนึ่งที่ เหมาะกับสมกับการที่เราเจอบอทมากๆนะ ไม่ใช่ทอมคาร์บอย นะไม่ใช่ ก็คือแมวดำนั่นเองนะมุดนะตัวนี้นี่ คือซื้อมานานแล้วแต่ไม่ได้เล่นเลยอ่ะยิ่งไม่ได้เล่นเลยนะ มาลองเล่นกันหน่อยคือเลเวลก็3นะไม่มี skin ใส่การ์ดแค่2ใบ นะก็คือละเอียดรอบคอบและยิ่งเขาเรียกอะไรนะ จำชื่อการ์ดไม่ได้นะ คู่ควรกับการที่เราเจอบอทมาก แต่จะเล่นง่ายๆนะจะได้ไม่ต้องโดนแกล้งแบบ ล้มอยู่บ่อยๆนะแต่ไม่อันนี้คือเล่นเอาสนุกเหมือนเดิมนะถ้าแพ้ก็แพ้นะไม่เป็นไร
Welcome to Tom and Jerry Chase. A robot mouse is on site.
ไงล่ะเทพมาลา
A mouse is on site.
ไม่ทันน่ะ เอ้า พุ่งผิดด้านพุ่งทีเดียวซวยเลยนะเนี่ย ไปไหนแล้วมันเด้งวิ่งไปแล้วอะ เอ้าทำไมเพื่อน นี่ไง ยืนมองมันก่อนนะว่ามันทำอะไรของมัน ตรงนั้นด้านบนเมื่อกี้มันปลาพริกไทยเราไม่ค่อยชอบพริกไทยนะไม่ถูกกับพริกไทยก็จะไม่ไปทางนั้นแล้วกันนะ ถุงด้วยเนาะ นมด้วยนะ อย่าเพิ่งมาช่วยกันจ้ารีบๆนะ บึ้ม บึ้ม เอายืนนิ่งทำไมอะ ชิบหายละ <laughs> ไม่เป็นไรมันแค่แชททุกคนอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ ก็แค่แชทกับคนไม่เป็นไม่ความผิดเปล่า
A mouse has been rescued.
อ่ะช่วยกันแล้วเหรอช่วยกันเร็วจังเลยนะ บู๊ อ้าวเจอรี่ช่วยนี่เอง ทำ บอทนะจ๊ะย้ำว่าบอทเดอตอนนี้ ปามเอาไม่โดนเจอเลยเหรอ
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ยกับดักเจ้าเป็ดน้อยขอบคุณ เอาวางนี้ดีกว่า
A mouse has
บุ้ม แค่คิวเลย แปด แปดปีสามลูก
The mice have picked up some cheese.
กินชีสเข้าไปทั้งอันเลยอ่ะเอ้าไม่โดน
The mice have picked up some cheese.
แต่เจอรี่เขาก็ งงงวยงวยงงอ่ะลงไปด้านล่างซะ เจอรี่เขาเป็นไรไม่รู้อ่ะแล้วเทวดาเขาก็ติดกับดักเราอยู่นานนั้นแล้วนะ ติดกับดักนี่คุณติดกับดักอยู่นานหนักแล้วนะเนี่ยหนัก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 จริงๆอ่ะคือติดกับดักอยู่นานมากๆนะ สำเนียงมาอีกแล้ว ทำไมสำเนียงคุณถึงมาได้จังหวะทุกทีเลย เอ้าสวัสดี เฮ้ย แปด ไม่โดน โดนใส่หน้า มานี่ ไม่โดน เฮ้ยโรบินฮูดมันติดกับดักนะตอนนี้เราไปไล่โรบินฮูดดีกว่า ไล่เจอรี่ยากอะไม่เอาแล้วไม่ไล่แล้วเจอรี่เนี่ยน่าเบื่อ เอ้าเอาเทวดาก็ได้ ขึ้นมาโอ้ยเดี๋ยวขึ้นเร็วเกินขึ้นเร็วเกิน เวลากินเค้กเนี่ยเราจะขึ้นบันไดอย่างเร็วทุกคน เร็วมากอะ พี่ไหนแล้วอะพี่เทวดา เนี่ยจะแล้วแปดไปหนึ่งนะลูก แล้วก็พุ่งแล้วก็ตบลูก คอมโบได้ดีมาก จริงๆมันมีอีกคอมโบหนึ่งนะ ที่เราสามารถใช้ได้ประจำก็คือคอมโบนี้น่าจะแบบ คือมันทำให้หนูสตันโดยเฉพาะนะ ช่วยกันเก่งอะพวกนี้ช่วยกันเก่งไว้ทุกคน เอาล่ะแต่มันยังในชีไม่ได้สกอร์นี่แกก็อย่าช่วย กันเก่งเกิน
The mice have picked up some cheese.
นะ วุฒไปดันด้านบนแล้วนะ เราควรเฝ้าตัวนี้ให้ตายหรือว่าจะไปไล่คน ไล่แล้วกันนะ เลือกทางไล่เว้ย ไล่นะ ไม่ยอมให้เขาดันสักก้อนนะ โรบินฮูดแปดเอ้า งัดไปลูก ตุ๊ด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 ปิ้วนะ พุดตุ๊ดตุ๊ดแปะโลกก็ตบไปโลกเรียบร้อยลมนะไป โอ้โหมือตึบเรียบร้อย ไม่ต้อง ตัวเดิมจ้ะ ตายทีละตัวนะ ไม่ให้เขาดันชีส อ้าวไอ้นี่มาทำอะไร เจอรี่เขาก็โง่ปลุกอันนั้นเนาะปลุกพระราชา
A mouse has been eliminated.
วิธีการเล่นบูทจริงๆเนี่ยตัวละครตัวนี้มันเล่นยากนะนิดนิดหน่อย แต่มันไม่ได้ยากมาก แล้วยืนนิ่งทำมะเขืออะไรวะ ขอผลักชีสกับน้ำยาลงมาด้านล่างก่อนนะอุ้ย อนุไปไกลมาก หล่นลงไปด้านล่างแล้วนะ เฮ้กินน้ำยาดีปะวะ กินไปเลยแล้วกัน อันนี้จะโยนเกมเหมือนเดิมนะ ก็คือช่วยกันไปก็จะช่วยนะ แต่เราจะเล่นแบบเฝ้ารูแล้วก็ จับไปด้วยนั่นเองนะ ถ้าช่วยกันได้ก็ช่วยนะ แต่ว่าช่วยกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ว่า แต่ชีสเนี่ยฉันเห็นตรงไหนฉันพุ่งใส่หมดนะจ๊ะ ว้าวตกตกตก คือเราไม่ได้เล่น skill ไฟ ฝาหมุนไงมันก็จะนั้นไม่ได้นะแต่ว่า cooldown นานมาก มาแล้ว อ้าวอวยพร สวยสิจ้าลูก เพื่อนมันเกิดเลยเองไม่รู้หรอ มันเสียเวลา โอ๊ย โอ๊ย ชิบหายแล้ว เดี๋ยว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  ตัวเอาเช็ดออกไปดีไหมเนี่ย โอเค ดีขึ้นหน่อย ทุกคนไม่เห็นกันหมดแล้วอ่ะ ไอ้มา ไม่ว่าไม่ว่าจ้ะไม่ว่า พี่เจอรี่ก็ มึงขึ้นมาช่วยเลยนะ มึงขึ้นมาเลย ถ้ามึงไม่กลัวตายห่า
Please forgive me, cat.
แปดลูกอ่ะ แปดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดน โอ้โหไม่โดน โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะปาใจกันอีกแล้ว ป้าจะแบบนั้นน่ะนายอะนายอะปาจะแบบนั้นอะ แปดไม่ตาย
A mouse.
เรียบร้อยตายหาไป โอเค ใครชื่นชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ แล้วก็กด ติดตามให้ถึง 100 ก่อนนะ เพราะช่องเราเพิ่งเปิดไม่ได้นาน นะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย